สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆ เป็นคนมีความสามารถและก็เก่งขึ้นได้กว่าเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ ครับนึกถึง คนที่ เริ่มลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ และก็ผู้ที่ มีความต้องการที่จะใช้ประโยชน์ทางการลดหย่อนภาษี เราจะมา หาหุ้นลงทุนอย่างเดียว เราไม่ได้วางแผนภาษีเลยก็ ไม่ควรนะครับ สำหรับท่านที่ จ่ายภาษีเยอะแล้วก็อยากจะลดหย่อนภาษีแล้วก็ได้ประโยชน์จากการใช้ความรู้ทางด้านการลงทุนในหุ้นประกอบด้วย เราก็สามารถที่จะ คัดสรรนะครับ กองทุนรวมหรือว่า อะไรที่มันสามารถลดหย่อนภาษีได้ วันนี้ก็จะนำเพื่อนๆนะครับ ไปดู <coughs> TESG ใหม่นะครับ ซึ่ง ถ้า เราพิจารณาถึงกองทุนรวมลดหย่อนภาษี เราก็จะมาดูตัวใหม่เลยนะครับ LTF เอ่ยนะครับ ตัวเดิมเอ่ยเราไม่พิจารณาละนะครับ เพราะว่า เวลาเทียบกันแล้วนะครับ เวลา เงื่อนไขนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนี้ก็คือ น่าสนใจมากที่สุดนะครับ ก็คือข้อที่1นะครับ ซื้อได้ไม่เกิน 30% ของรายได้นะครับ ต้องเสียภาษีนะครับ แล้วก็ไม่เกิน 300,000 บาทเพดานแยกต่างหากไม่รวมอย่างอื่น LTF RMF นะครับ เราก็พิจารณาดูนะครับ ว่าเราจะใช้ประโยชน์ส่วนไหนได้บ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเงินเดือนสูงนะครับ ระดับหลักแสนอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะพิจารณาใช้ประโยชน์ตรงนี้นะครับ หรือ 40,000 50,000 60,000 บาทต่อเดือนอย่างนี้ ก็อาจจะพิจารณาส่วนนี้นะครับ เขาจะ เน้นลงทุนข้อที่2นะครับ เน้นลงทุนหุ้นไทยแล้วก็ตราสารหนี้ไทยนะครับ ตามเกณฑ์ ESG คือหรือระดับการประเมินนะครับ เรื่องของความเสี่ยงเอ่ยนะครับ มีทั้งแบบปันผลแล้วก็ไม่จ่ายปันผลนะครับ 3ไม่จำเป็นต้องลงทุนทุกปีนะครับ ซื้อปีไหนก็ลดหย่อนได้ปีนั้นนะครับ 4 ก็คือไม่มีกำหนดการซื้อขั้นต่ำในการลดหย่อนภาษีนะครับ เราอาจจะซื้อ 50,000 อาจจะซื้อ 100,000 200,000 อย่างนี้นะครับ ถือให้ครบ 5 ปี ซึ่งเป็นการนับแบบวันชนวันนะครับ ถึงขายคืนได้ตามเงื่อนไขนะครับ การลดหย่อนภาษีเราถือให้ครบ 5 ปีนะครับ เงื่อนไขใหม่ จะมีผลย้อนหลังตั้งแต่ 1 มกราคม 67 นะครับ ส่วนต่างกำไรได้รับการยกเว้นภาษีนะครับ ถ้าเราทำถูกเงื่อนไขนะครับ แล้วก็เราก็เลยไปดูว่าไอ้มีกองไหนเยอะแยะน่าสนใจนะครับ ก็ อย่าง ESG ใหม่เนี่ยประมาณ 32 กองทุนเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะดูใน Morning Star Thailand ได้นะครับ อย่างผมใช้ Finnomena นะครับ ผมก็สมัครสมาชิกไปแล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ผมชอบกองทุนรวมตัวนี้นะครับ ก็คือ MT25 Thai ESG นะครับ กองทุนเปิด MFC Top 25 หุ้นไทยเพื่อความยั่งยืน ผมใช้ความรู้ทางด้านการลงทุนในหุ้นเนี่ย มาพิจารณานะครับ เราก็สามารถที่จะดูภาพรวมของการดำเนินงานประมาณ1ปีที่ผ่านมานะครับ เริ่ม 1 ธันวา 2566 ปีนี้วันนี้ 16 กันยา 2567 นะครับ ก็จะใกล้ครบขวบปีก็ธันวานี่ละนะครับ ก็ผล งานนะครับ ถ้าเราดูนะครับรายปีอย่างนี้ครับ สูงสุดก็ 4% นะครับ ผลตอบแทนเรื่องของ ส่วนต่างราคานะครับ ขึ้นมาประมาณ 4% สูงสุดตั้งแต่เริ่มมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ 10 บาทนะครับ 10 บาท 41 สตางค์นะครับ ก็คือ ขึ้นมาประมาณ 4% เห็นไหมครับ 4.145 นะครับ ตามส่วนต่างตัวนี้ เพราะว่า IPO อยู่ที่ 10 บาทนะครับ แล้ว เวลาเราพิจารณาจากนะครับกราฟ ราคาตรงเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่าช่วงที่เขาลงไปต่ำสุด 9 บาทกว่าเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ อาจจะซื้อเก็บในช่วงเดือน พูดง่ายๆคือเดือนมิถุนาจนถึงเดือนสิงหานะครับของทุกปีอย่างเงี้ยอาจจะพิจารณาเก็บในช่วงนั้นนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าวิกฤตเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับ มันกำลัง ตกต่ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ถีบตัวขึ้นมา เพราะว่ามีฟันโฟอัดเข้ามาอัดฉีดเข้ามา ก็มีคนมาซื้อถือลงทุนนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะดูผลการดำเนินงานเขาอยู่ในระดับไหนนะครับ กองนี้นะครับอยู่ในระดับดีนะครับ ก็คือเมื่อเปรียบเทียบกับ ค่าเฉลี่ยในกลุ่มก็อยู่ที่ 10% นะครับ ตัวนี้ก็คือ 10.60% นะครับ มันจะมี 3 ระดับนะครับ ดีนะครับแล้วก็ดีมากดีที่สุดอย่างนี้นะครับ ผมสนใจตรงนี้ครับ เวลาผมพิจารณา ผมก็จะดูว่าเอ๊ะ ผู้เชี่ยวชาญในการ บริหารจัดการกองทุนเนี่ยเขาซื้อหุ้นตัวไหนเข้าพอร์ตบ้าง เราก็ใช้ความรู้ของเราเนี่ยนะครับ เข้าไป นะครับ ดูว่าเอ๊ะเราชอบกองทุนไหน แล้วหุ้นที่เขาถืออยู่เนี่ยมันเข้ากฎเกณฑ์การลงทุนของเราหรือไม่นะครับ หุ้นตัวไหนเป็นหุ้นที่น่าสนใจ อย่างนี้เขาถือปตท.นะครับ AOT อย่างนี้นะครับ สนามบินนะครับ แล้วก็ Advance นะครับ แล้วก็ Guns Energy นะครับ อันนี้ของคุณสารัตน์อย่างนี้นะครับ อย่างบางตัวถ้ามันแพงไปเนี่ยอย่างบางกองทุนเข้าไปถือนะครับ มันจะมีสภาพคล่องทางการเงินสูงก็จริง แต่เป็นหุ้นที่แพงไปมากๆแล้ว อย่างเช่นหุ้นเดลต้าอะไรเงี้ยผมก็จะไม่เลือกกองทุนแบบนั้นนะครับ หุ้นบางตัวที่เราพิจารณาแล้วนะครับ ผู้บริหารกองทุนหรือคนที่ซื้อหุ้นเข้าพอร์ตกองทุนรวมเนี่ยเขาไปซื้อหุ้นแพงเข้าพอร์ตเนี่ยเราก็สามารถหลีกเลี่ยงได้ อันนี้ก็คือนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับเผื่อทางเลือกไว้ว่านอกจากเราจะจัดพอร์ตเกษียณรวยพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับหรือพอร์ตเก็งกำไรแล้ว อาจจะมีพอร์ตกองทุนรวมที่เราสามารถที่จะซื้อผ่าน FINNOMENA ได้นะครับ ซื้อผ่านบลจ.ต่างๆได้เลยนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆลองพิจารณานะครับเผื่อใช้ประโยชน์ทางด้านภาษีได้ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนสวัสดีครับ